ตอบว่าหมายเลขสาม
น้ำตาลกับจีน่า
ตอบหมายเลขหนึ่งฮะ
ค่ะ กลัว
และคนที่เป็นสาวสองก็คือปรัชนี หมายเลขและขอเชิญสาวสอง ก้าวลงมาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คนจีนอึ้งตาแตกครับหนึ่งในสาวไทยนี้ครับเป็นผู้ชายครับ โดยที่รายการนี้ครับมีชื่อรายการว่า ดาราพารวยจากช่องวันสามสิบเอ็ดครับ ซึ่งก็เป็นรูปแบบรายการเกมโชว์ที่มีแขกรับเชิญเป็นดาราและคนทั่วไปครับ มาร่วมกันเล่นเกมทายต่างๆ เพื่อลุ้นเงินรางวัลครับ ซึ่งภายในช่วงรายการก็มีเกมที่ชื่อคนไหนคือสาวสองครับ ซึ่งรูปแบบของเกมครับก็คือคนไหนครับคือสาวสองพิธีกรครับก็จะเชิญคนทั่วไปครับสามคนครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะมาให้ดาราและผู้ชมมาดูหน้าตาท่าทางการพูดของสามสาวครับซึ่งคำถามหลักครับก็คือในกลุ่มนี้ครับใครคือสาวประเภทสองครับซึ่งผู้เข้าแข่งขันครับก็ต้องสังเกตบุคลิกการยืนน้ำเสียงเสื้อผ้าหรือแม้แต่ท่าทางเล็กๆน้อยๆครับจากนั้นก็ต้องเลือกหนึ่งคนครับที่คิดว่าเป็นสาวประเภทสองครับซึ่งทั้งสามสาวคนที่มายืนครับก็ทำเอาผู้เข้าแข่งขันครับและผู้ชมรายการครับถึงกับมึนกันเลยทีเดียวครับเราทั้งสามคนครับก็เหมือนผู้หญิงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งครับที่ดูสวยคมครับเบอร์สองที่ดูตาเล็กน่ารักครับเบอร์สามที่ดูสวยละมุนครับสำหรับท่านที่ยังไม่ดูเฉลยครับก็อาจจะทายว่าเบอร์หนึ่งหรือเปล่านะครับก็มีความคมเท่แมนๆอยู่ครับหรือจะเป็นเบอร์สามกันนะครับพอรูปร่างที่ดูอวบนิดๆครับหรือจะหักมุมครับที่เป็นเบอร์สองครับแบบเอามาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมหรือเปล่าครับไม่ใช่เถียงกันเฉพาะคนไทยเท่านั้นครับคนจีนเองก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันครับว่าใครคือสาวสองกันแน่ครับซึ่งส่วนใหญ่ครับเขาก็ทายไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์สามนะฮะแต่พอเฉลยกันว่าเป็นเบอร์สามก็ต้องอึ้งครับคือถ้าไม่เอามาให้ทายคงไม่มีใครรู้ครับว่าเบอร์สามคือสาวสองครับคือมีความเหมือนผู้หญิงมากๆครับและเพื่อนๆแล้วครับตอนดูรายการนี้ครั้งแรกเพื่อนๆคิดว่าเบอร์ไหนคือสาวประเภทสองครับเอาละครับก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันได้เลยครับมากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับกล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าหมายเลขหนึ่งก็มีความเป็นไปได้นะ คอมเมนต์ต่อมาครับผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ตอนแรกผมก็รู้ว่ามันเป็นหมายเลขสาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูครั้งแรกก็รู้เลยว่าเป็นหมายเลขสามเพราะว่าหมายเลขสามดูดีที่สุด แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะฮะว่า โดยหลักๆแล้วความกว้างของไหล่ไซส์หมายเลขสามจะกว้างกว่าด้านหลังสาวๆเพียงไม่กี่คนจะมีหลังและไหล่กว้างขนาดนี้มีเพียงสาวที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์เท่านั้นที่จะมีความกว้างขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ วิธีที่ดีที่สุดในการระบุตัวตนของกระเทยคือ การดูที่มือของเธอ จะถามฉันว่าฉันรู้ได้ยังไง แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า เนื่องจากมือเป็นส่วนที่ปรับเปลี่ยนรูปได้ยาก จึงมีขนาดเล็ก แล้วก็มีเนื้อที่น้อยกว่าส่วนอื่นของร่างกาย จึงปรับเปลี่ยนได้ยาก แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับว่า คุณเคยเห็นผู้ชายที่มีกระดูกเล็กๆบ้างไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ ขนาดเท้า สี่สิบ ขึ้นไปเป็นผู้ชาย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง เธอมีใบหน้าแมนๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมผมถึงคิดว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า ความประทับใจแรกของฉันก็คือหมายเลขหนึ่ง แต่เมื่อฉันเกือบจะแน่ใจในคำตอบแล้ว ฉันจึงเลือกหมายเลขสาม เพราะฉันรู้สึกว่าโครงกระดูกนั้นใหญ่และดูเหมือนผู้ชาย คอมเมนต์ต่อมาครับ หมายเลขสาม ดูที่ความกว้างของไหล่ ไม่ว่าจะทำศัลยกรรมดีแค่ไหน ปัญหาความกว้างของไหล่ก็แก้ไขได้ยาก คอมเมนต์ต่อมาครับ รอยยิ้มของหมายเลขสามที่หลับตาดูปลอมมาก เพราะฉะนั้นเขาคือจุดอ่อน คอมเมนต์ต่อไปครับ เท้าของหมายเลขสามมีขนาด สี่สิบห้า มันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ มันง่ายมากเลย แค่พับชายกางเกงขึ้น คนที่ขี้อายนั้นก็เป็นผู้หญิงจริง ส่วนคนที่ไม่ขี้อายนั้นเป็นกระเทย คอมเมนต์ต่อมาครับ คุณจะบอกไม่ได้ว่ากระเทยข้ามเพศตัวจริงเป็นหรือไม่ หากดูจากผิวหนัง คุณจะต้องดูจากโครงกระดูก โดยเฉพาะกระดูกมือ กระดูกที่ยื่นออกมา บริเวณด้านนอกข้อมือ จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นพิเศษ คอมเมนต์ต่อไปครับ มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่มีไหล่กว้าง ผู้หญิงไม่ว่าจะไหล่กลมหรือไหล่เล็กก็มักจะมีหลักยิ้มที่ข้างคอทั้งสองข้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันก็เดาว่าหมายเลขสามเช่นกัน ไหล่กว้างกว่าและหลังหนา คอมเมนต์ต่อมาครับ แวบแรกก็คิดว่าหมายเลขสามน่าจะมีอะไรผิดปกติ คอมเมนต์ต่อมาครับ จู่ๆฉันก็รู้สึกว่าเพศไม่ใช่เรื่องสำคัญอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสาม หมายเลขสองนี่ไม่ควร คอมเมนต์ต่อมาครับ หมายเลขหนึ่งดูเหมือนหวังอี้ป๋อมากเกินไป คอมเมนต์ต่อมาครับ หมายเลขสาม เพราะว่าเขาสวยและก็น่ารักที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ หมายเลขสองมีโอกาสเป็นไปได้น้อยที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการดูที่สะโพก สะโพกของผู้ชายจะแตกต่างจากสะโพกของผู้หญิง คอมเมนต์ต่อมาครับ บังเอิญจังค่ะคิดว่าเป็นหมายเลขสามเหมือนกันค่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทางด้านขวาสุดคือคำตอบ ไม่จำเป็นต้องดูจนจบ แหมมั่นใจมากเลยนะฮะผู้นี้นะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันบอกได้ตั้งแต่แรกเห็นว่าเธอเป็นหมายเลขสาม เธอมีใบหน้าที่เป็นผู้ชายมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ แวบแรกก็คิดว่าเบอร์สามค่ะ ใบหน้าเบอร์สามยังคงดูเด็กแล้วก็หล่อเหลาอยู่ คอมเมนต์ต่อมาครับ เลือกแบบที่เป็นผู้หญิงที่สุด รับรองไม่ผิดหวัง คอมเมนต์ต่อไปครับ รายการนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้นหาผู้ชายที่ดูเหมือนผู้หญิง แต่เป็นการค้นหาผู้หญิงสองคนที่ดูเหมือนผู้ชาย และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ทำไมไม่มีใครพูดถึงหมายเลขสองเลย ทำไมผมถึงรู้สึกว่าเป็นหมายเลขสองนะ แต่ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า หมายเลขสองเป็นหญิงไทยทั่วไปที่มีหุ่นเล็กและไม่มีโครงร่างใหญ่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์คนจีนต่อเกมทายคนไหนคือสาวสองนะครับ ก็เป็นคอมเมนต์คนจีนที่แอดเอามาให้ดูกันสนุกๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ทายกันถูกนะครับ ไม่รู้ว่าทายหลังจากที่อ่านคอมเมนต์หรือดูเฉลยรายการก่อนหรือเปล่าครับ ต้องบอกเลยครับว่าทุกวันนี้ถ้าไม่ดูดีๆ แอดเองก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะครับ สาวสองไทยเรียกได้ว่าเนียนกลมกลืนไปกับผู้หญิงแบบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ถ้ามีเรื่องราวไว้เล่าเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ